สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิก วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย channel ของหมอแจนนะคะ ก็คือจะมีสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกช่องนะ ถ้าใครอยากสมัครสมาชิกช่องก็คือเราจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนลิงก์รายละเอียดนะคะ เวลาที่เราชมคลิปวิดีโอนะคะ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติม เราก็กดลงไปตรงนั้น มันก็จะมีรายละเอียดออกมานะคะ ว่าโอเคลิงก์นี้นะ สมัครสมาชิกช่อง ลิงก์นี้ เดี๋ยวหมอแจนบอกนิดนึงนะคะ สมาชิกช่องเนี่ย65 บาทต่อเดือนใช่ไหมคะ เราจะได้ชมคลิปวิดีโอก่อนใคร แล้วก็คนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกช่องก็คือเราจะเปิดให้ชมตามรอบก็คือสมาชิกช่องชม 1 วันก่อนนะคะ 1 วันก่อน แล้วก็คนที่ติดตามสาธารณะกดกระดิ่งไว้ แล้วเราก็จะปล่อยให้ชมในอีกวันหนึ่งนะคะ มันจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณจะเลื่อนไปที่เวลากดที่ลิงก์สมาชิกช่องนะคะ เลื่อนไปที่คำว่าอ่านไพ่ตรงจริต ส่วนใครอันเนี้ยอ่านไพ่ตรงจริตเนี่ยนะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษเหมือนสมาชิกช่อง 65 บาทด้วยนะ เพราะว่าดูคลิปฟรีก่อนใครด้วย แล้วคุณจะได้ชมคลิปวิดีโอ อันนั้นคือเป็นลูกค้า VIP ที่สนใจนะคะ เคล็ดลับเคล็ดวิชานะ ว่าหมอแจนอ่านไพ่ไงวะเขาอ่านยังไงสไตล์ไหน ช่องเราอ่ะเน้นความรัก เพราะส่วนใหญ่ไพ่งานอ่ะมันทายไม่ได้ยากหรอกค่ะนะคะ ตามหนังสือทั่วไปอ่ะมันเป็นเบสิกมาตรฐาน แต่รายละเอียดความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะทายยาก บางคนเคล็ดวิชาแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันก็เป็นหมอดูเหมือนกัน ฉันก็อยากรู้ ฉันก็มีไพ่นะ แต่ฉันอะไม่เข้าใจบางอย่าง อยากจะเอาเคล็ดวิชานะคะ เอาง่ายๆ เราต้องบอกเคล็ดวิชานะคะ ความรู้ที่หมอบอกคุณ มันจะมีประมาณเกือบ 20 คลิปวิดีโอนะคะ คุณไปฟังได้เลย เราก็เลื่อนไปที่อ่านไพ่ตรงจริต มันจะแค่เดือนละ 900 เองนะคะ คุณไปฟังเลยนะคะ ไปฟังเลยให้เข้าใจ แต่ไม่ใช่ว่าไพ่ใบนี้แปลว่าอะไร ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่คุณต้องมีความรู้พื้นฐานมาบ้างแล้ว อันเนี้ยเราสอนเคล็ดวิชา เราต้องรู้สิว่าเราต้องมีประสบการณ์มาแล้ว ไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งจับไพ่วันแรกเลยนะคะ หรือถ้าคุณมีไพ่หรือคุณจะจับไพ่วันแรก แล้วคุณมั่นใจว่าฉันจะเอาเคล็ดวิชานี้ก่อน แล้วไปค่อยๆเรียบเรียงจากครูบาอาจารย์คนนู้นคนนี้หรือเอาหนังสือมาอ่านเองก็ได้ก็ยินดีต้อนรับนะคะนั่นนะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคุณได้เคล็ดวิชาอันนี้ไปนะคะ และก็ไป เขาเรียกว่าลงสนามจริงนะคะลงสนามจริงปุ๊บคุณก็ทายดวงคุณก็เก็บสถิติที่เป็นตัวของคุณเองกับลูกดวงแล้วคุณจะได้ความรู้นะคะอะไรแบบเอ้ยสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะคะมันจะทำให้เราทายดวงเรื่องความรักซึ่งทุกคนนะคะไม่มีตำราที่เขียนเรื่องความรักในใจตัวถูกไหมคะแต่ละครั้งที่เรามีความรักความสัมพันธ์มาซับซ้อนซ่อนเงื่อนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราอารมณ์ความรู้สึกของคู่กรณีเนี่ยค่ะมันจะออกมาจากไพ่เวลาเราจะพยากรณ์หรือทายทำนายในลักษณะไหน ประยุกต์นะคะหมอบอกนะไม่ได้แบบเหมือนตำราที่ขายทั่วโลกตั้งแต่พันปีที่แล้วไม่ใช่ค่ะนะประยุกต์เขาเรียกเคล็ดวิชานะคุณไปเรียนรู้ได้ถ้าใครสนใจอันนี้หมอแนะนำไว้นะคะเพราะบางที เมื่อก่อนเนี้ยนะหมอทำแฟนไว้นานและบางทีหมอก็ไม่ได้พูดบางคนก็อาจจะแอดไลน์มาแล้วแบบสนใจเราก็ไม่ได้บอกแต่ว่าให้สมัครสมาชิกช่องแล้วก็ชมฟรีแต่บางคนเขามีคุณก็มีไพ่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะเราอยากจะรู้ว่ามันอ่านยังไงนะคะไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไปหรือเราควรอ่านกับลูกดวงแบบไหนที่ทายแล้วให้มันตรงโดยที่เขา ไม่ต้องเล่าอะนะคะคุณรู้เลยว่าโอ้คนเนี้ยเป็นความสัมพันธ์เนี้ยนะคะอันนั้นเลยค่ะมันจะได้รู้สึกว่าโอ้ นะคะทำ ใช้ประกอบวิชาชีพหากินได้นะอันนี้หมอบอกนะคะไม่ได้ว่าช่วงนี้หมอดูโดนโจมตีอะไรไม่ได้เกี่ยวค่ะเราไม่ได้เป็นด้านไสยศาสตร์นะคะเราใช้ วิชาชีพนะคะเป็นวิชาชีพที่มันมี เหตุและผลในตัวของมันและก็สามารถพิสูจน์ได้ในอนาคตสิ่งที่เราทายและพยากรณ์ไปนั่นแหละค่ะ เอาละนะคะแนะนำไว้กับชาวธาตุน้ำนะ วันนี้สถานการณ์รักชาวธาตุน้ำไม่จำกัดระยะเวลานะคะทำไมหมอแจนถึงโฆษณาขายยานะคะอันนี้เพราะว่าวันนี้ชาวธาตุน้ำได้พลังงานไพ่เมจิกเชียนนะคะบางคนคุณอาจจะเริ่ม ทำอะไรใหม่ๆนะคะใช้เซนส์ของคุณนะคะไหมคะชาวธาตุน้ำนะเหมาะกับที่จะดูดวงนะคะใช้เซนส์ฝึกเซนส์ฝึกสมาธิฝึกเขาเรียกว่าอะไรเรียนภาษานะคะ เริ่มที่จะมีความรักความสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอะไรสิ่งนี้นะคะสามารถใช้ได้นะเรียนภาษาไปด้วยนะเรียนไพ่ทาโร่ไปด้วยนะคะพอเจอคู่เราไปอยู่เมืองนอกเราก็ได้ทำสิ่งนี้โอ้โหมันโป๊ะเชะเลยนะคะเดือนละ900 บาทไปเรียนได้นะจ๊ะ วันนี้นะพลังงานของคุณนะคะสถานการณ์รักนะคะ The Magician หมอว่าตอนนี้คุณติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่อาจจะเป็นพลังงานของ คุยทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้ความสัมพันธ์นะคะบางทีมันไม่จำเป็นต้องโซเชียลอย่างเดียวหมายถึงว่าเราเจอคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกดีต่อกันแต่เราก็ได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกนะคะในวงสังคมที่ยังเจอหน้ากันและก็บางคนที่เคยหายไปทางโซเชียลออนไลน์เขาก็ติดต่อสื่อสารมาหาเราพูดคุยอะไรเงี้ยเป็นการวนกลับมานะคะคุณก็กำลังคิดว่าเราจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้และบางคนก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เจอตัวกันจริงๆนะคะ เช่นคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งทางบนโลกออนไลน์ นะคะเพราะความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ในห้วงฝันจินตนาการเพราะยังไม่ได้เจอตัวจริงตัวเป็นๆใช่ไหมคะแต่คนคนนี้บอกแล้วนะว่าจะเดินทางมาหาฉันนะคะคุณก็เริ่มคิดวางแผนที่จะเรียนภาษาอะไรสิ่งนี้มันก็ดีนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณคิด แล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset โลกทัศน์อะไรเนี่ยนะที่ให้มันแบบเปิดโลกกว้างเปิดใจกว้างอะไรเนี่ยนะเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรเงี้ยดีดีสุดสุดมากเลยนะชาวธาตุน้ำทีนี้พลังงานคนของคุณเขาบอกว่าคนของคุณเนี่ยมาจาก การกลุ่มก้อนการร่วมงานสังสรรค์สันทนาการหรือโซเชียลออนไลน์ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้พลังงานนะเขาบอกว่าคนคนนี้นะคะยังอยากมีเราในชีวิตแปลว่าถ้าเจอกันร่วมงานแล้วเขาถูกใจคุณก็อยากเจอหน้าคุณอีกนะอาจจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาติดต่อหาคุณโทรหาคุณวนกลับมาเป็นการวนกลับมาเจอนะคะอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ทีนี้ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในระหว่างที่ยังไม่เจอตัวจริงๆตัวเป็นๆมีตัวเลือกมีทางเลือกเช่น คุณก็สามารถมีทางเลือกใช่หรือเปล่าว่าจะมีแฟนหรือไม่มีดีนะคะมีทางเลือกเช่นคุณอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนนะคะอะไรสิ่งนี้ก็ได้หรือนะในลักษณะที่จะถ้วยก็คือเรายังไม่ได้เจอตัวจริงๆความสัมพันธ์มันก็อยู่แค่โลกออนไลน์ก็โลกฝันนะนึกออกไหมคะโลกออนไลน์นะยังไม่ได้ไปเกิดขึ้นจริงเรายังไม่ได้เป็นแฟนเขาจริงๆแต่เป็นแฟนในโซเชียลออนไลน์อะไรสิ่งเนี้ยมันก็เกิดได้นะมันเกิดขึ้นได้เหมือนกันเรายังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์เพราะเรายังไม่เจอตัวถึงเราเจอตัวแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนอื่นเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะมี connection มีคนอื่นมี activity คนอื่นที่สนใจเราเข้ามาติดต่อสื่อสารงานหรือลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราเปิดโอกาสพูดคุยกับคนอื่นมากมายก็ทำให้คนอื่นเห็นพลังงานความน่ารักความฉลาดของเรานะคะใช่ไหมคะ ความสวยของเรานะความหล่อของเรานะคะเราก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองถูกใช่หรือเปล่าคะเพราะเรายังไม่ได้แต่งงานนะถูกหรือเปล่า ทีนี้ถ้าถามว่าหมอแจนแล้ว คนนี้มีสิทธิ์ที่จะมาเจอเราไหมนะความสัมพันธ์แนวโน้มในอนาคตมีสิทธิ์ที่จะมาเจอวันนี้ไพ่นะถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าหมอแจนอันนี้เป็นการดูดวงส่วนตัวของคุณนะคุณบอกหมอแจนคนนี้จะมาเจอไหมอันนี้หมอจะตอบเต็มปากว่าคนนี้ได้เดินทางมาเจอคุณแน่หรือถ้าคนที่เคยหายไปก็ได้กลับมาร่วมงานกันหรือกลับมาเจอกันหรือกลับมาโทรหากันอะไรสิ่งเนี้ยไม่รู้ว่าคุณจะโทรหาเขาก็ได้หรือเขาโทรหาคุณก็ได้แล้วจะได้กลับมาคุยกันเสร็จก็จะได้กลับมา เขาเรียกว่าอะไรกลับมาคุยนะคะหรือกลับมาเจอหน้าอะไรสิ่งเนี้ยหรือกลับมาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเป็นนะขึ้นอยู่กับบริบทว่าคุณอยู่ใน status ไหนกับความสัมพันธ์กับคนนั้นว่ากลับมาคุยเฉยๆหรือกลับมาเจอหน้าร่วมงานหรือกลับมานอนด้วยกันอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคุณนะมันให้ขึ้นอยู่กับหมอนะ ทีนี้นะไพ่พลังงานแนวโน้มนะความสัมพันธ์ในอนาคตนอกจากเจอหน้าแล้วเนี่ยมันจะยังเป็นไพ่ของ buddy partner นะคะชอบในอะไรนะชอบในกันและกันอ่ะพอพึงพอใจนะพึงพอใจเขาเขาพึงพอใจคุณคุณพึงพอใจเขามันเป็นไพ่ของคู่และเนื้อคู่อะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวหมอขอดูไพ่โอ้ย หมอขอดูไพ่ขยายก่อนนิดนึงนะคะ พลังงานนะคะเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะคุณอะนะคะเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักหรือคนคนนี้เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจรักสามเศร้าเราสองสามคนหรือสถานการณ์ยังไม่เป็นใจที่ต้องมาเจอหน้ากันหรือไม่ได้รักกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานหรือเขาจะต้องไปทำสิ่งอื่นก่อนหรือเดินทางไปที่อื่นหรือต้องเงียบหายไปจากคุณคุณก็เสียใจไม่พอใจนะคะเป็นสถานการณ์ที่จะวนกลับมาเจอหน้ากันเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์หรือเพื่อปรับความเข้าใจนะคะคล้ายๆสิ่งนี้นะ ทีนี้พลังงานเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะจริงจังชัดเจนตัวเราก่อนนะคะ อยากจะจริงจังชัดเจนหรืออยากจะแต่งงานเราไม่ได้อยากจะเป็นเบอร์สองเบอร์รองนะเราไม่ได้อยากจะแบบผิดหวังเสียใจเราก็ต้องจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะเช่นเราต้องรู้ว่าจุดประสงค์เราอ่ะเราจะต้องการหาแฟนหาสามีนะเราก็ต้องรู้เราก็ต้องพูดข้อตกลงสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็พูดคุยหรือถามคนคนนั้นว่าที่คุณเดินทางมาเจอฉันนี่คุณอยากจะได้ฉันเป็นภรรยาไหมเราจะให้โอกาสที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอันนี้คือเป็นโอกาสที่กลับมาเจอหน้านะมาเจอหน้าเพื่อทำความรู้จักในระยะแรกในระยะเริ่มนะคะแต่พลังงานไพ่สองถ้วยที่เป็นไพ่คู่หรือเนื้อคู่เนี่ยนะเขาเรียกว่ามีโอกาสเอาง่ายๆแหละ ชาวธาตุน้ำที่โสดมานานมากหรือที่เป็นม่ายหรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่คุณจะได้ทำความรู้จักกับใครบางคนนะคะที่เจอตัวเป็นๆเนี่ยได้เรียนรู้นะว่า คำว่าเนื้อคู่คำว่าคู่นะหรือความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังที่ซื่อสัตย์กับเรานะคะมันเป็นแบบไหนมันเป็นอย่างไรนะคะเรียนรู้กับมันนะคะเรียนรู้กับมันให้ชัดเจนคือหมายถึงว่ามันเหมือนว่าเป็นการที่เราอะจะได้กลับมา เรียนรู้อีกครั้งหนึ่งในอดีตเราอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องตัวของเราเองนิสัยของเราเองอารมณ์ของเราเองหรือความรักความสัมพันธ์ที่เราเลือกคนผิดไป ครั้งนี้นะจักรวาลให้โอกาสเราได้เรียนรู้นะคะตัวคนคนนั้นก็เหมือนกันเรียนรู้กับคุณเนี่ยว่ามิตรภาพนี้จะเป็นแค่ buddy หุ้นส่วนนะคะหรือว่า partner หรือว่าเป็นเพื่อนธรรมดาที่สนับสนุนกันก็เป็นได้นะหรือคุณและเขาจะขยับความสัมพันธ์อันนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะอันนี้พอเราดูภาพรวมนะคะเพื่อนๆยังไม่เจาะจงไปได้ว่าอันนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณไหมหมอขอสงวนคำนี้นะคะเพราะดูดวงรวมมันใช้ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีใครบางคนที่นะคะไม่ได้เป็นตามนั้นแล้วเรามาทึกทักว่าไหนหมอแจนบอกเป็นเนื้อคู่ที่ฟังคลิปดวงรวมอ่ะไม่ได้ค่ะจะเอาไปตัดสินใจว่าเฮ้ยมันใช่คู่ฉันแน่ๆไม่ได้ค่ะไม่ถูกต้องนะคะ ถ้าเสียเงินค่าครูแล้วดูดวงส่วนตัวแล้วหมอบอกว่าเฮ้ย เนี่ยใช่นะคะเพราะหลายคนแล้วนะที่หมอดูไปนะ คุยกับหมอ3ครั้งอะนะคะภายใน1ปีไม่เกิน2ปีอะหมอบอกเดี๋ยว6เดือนนะเดี๋ยวแกจะเจอคนนี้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 เล่าให้เขาฟังไว้บอกว่าจดไว้นะพอ6เดือนปุ๊บก็กลับมาดูเขาเจอแบบนั้นจริงและเราก็ทายไปข้างหน้าอีกทีนึงในท้ายที่สุดเขาก็ได้แต่งงานเนี่ยรู้สึกประมาณ 3-4 คนที่นัดเจอฝรั่งนะ ตอนแรกมานะแบบโอ้โหโดนทิ้งแบบย่อยยับเลยแล้วหมอก็บอกเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าจะเจอมันไพ่มันจะขึ้นนะคะถ้าเชื่อใจว่าเฮ้ย หมอเขาทายอนาคตแม่งตรงว่ะแล้วมันเกิดว่ะเนี่ยเล่าเป็น story อย่างนี้นะคล้ายๆเหมือนฉากภาพยนตร์อะเล่าให้เขาฟังไว้เขาก็ จำไว้เสร็จพอเจอปุ๊บจะกลับมาดูนะว่าพลังงานเนี่ยใช่คนนั้นที่เราดูไว้ไหม พอใช่ปุ๊บเราก็จะเช็คผู้ชายคนนั้นได้ชัดเจนเลยเพราะตอนนั้นเราดูเรายังหาว่ามันมีแนวโน้มเจอแต่ไม่รู้ว่าตัวเป็นๆคือใครใดยังไม่ถึงใช่ไหมคะอนาคตพอเจออนาคตตัวจริงปุ๊บทีนี้พลังงานนั้นมันชัดเจนยิ่งขึ้นทีนี้เหตุการณ์มันก็จะยิ่งแม่นไปว่าอันนี้เดี๋ยวได้แต่งงานช่วงนั้นช่วงนี้ จนผู้หญิงคนนั้นบอกไม่เชื่อว่าเฮ้ยหมอจริงเหรอวะ ว่าหนูจะได้แต่งงาน เสร็จแล้วมันเป็นจริงตามไพ่บอกอะที่เล่าอะ story ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนผู้ชายคนนี้แบบนี้เพื่อนแบบนี้คนนี้เป็นสิ่งนี้ตำรวจทหารอะไรเงี้ยบอกหมดเลยนะคะคือแบบให้สมมุติว่าถ้าครึ่งปีอะนึกออกไหม scope อะเช็คครึ่งปีนี้ครึ่งปีเนี้ยมันจะ scope มันจะขึ้นนะคะถ้าไม่ขึ้นหมอจะบอกเลยว่าเดี๋ยวคอยดูเป็นอย่างนี้และถ้าเจอต้องมานะถ้าไปที่อื่นหมอไม่รู้นะคะนึกออกใช่หรือเปล่า นี่แหละจะบอกให้นะคะไม่ต้องมาบางทีดูดวงอ่ะไม่ต้องคาดคั้นว่าจะเจอคู่เจอคู่หรือยังถ้ามันขึ้นอ่ะหมอบอกหมดค่ะไม่มีหมกเม็ดอะไรนะคะบอกให้นะแล้วก็ไม่มีการเลี้ยงไข้ด้วยว่ายังไม่เจอยังไม่เจอเธอต้องมาดูกับฉันบ่อยๆมีแต่หมอพูดว่าครึ่งปีมึงค่อยมามึงอย่ามาบ่อย <laughs> ให้คนอื่นดูบ้าง นะคะ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะชาวธาตุน้ำ นะไม่รู้อ่ะนะ การเริ่มเนี่ยไอเนเมจิเชียนเนี่ยนะกับไพ่เนื้อคู่ตรงเนี้ยต้องดูเอาเองว่าคุณอ่ะ ใช่หรือเปล่าเพราะหมอไม่รู้นะว่ามีนกรกฎพิจิกปีหน้ามันมีครึ่งปีหลังนะคะครึ่งปีหลังนะคะมีคนที่จะเจอเนื้อคู่นะคะจะบอกด้วยนะว่าราศีอะไรนะ ดาวพฤหัสเดินดีแล้วนะคะราศีกรกฎ มีเกณฑ์ด้วยจะบอกให้ฟังนะคะมีนกรกฎพิจิกคุณมีเกณฑ์หมดเลยนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะได้ต่างชาติราศีมีนก็มีสิทธิ์ได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่ามันไม่มีโลกที่เรามองไม่เห็นคือโซเชียลออนไลน์มันนำพามาได้และไปเจอตัวจริงๆเป็นๆนะคะอย่าคิดว่าเฮ้ยหมอมันต้องหลอกหนูแน่ก็เนี่ยเป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยไม่มีใครมาหลอกลูกดวงฉันได้หรอกถ้าดูดวงกับฉันน่ะจริงๆให้คุณสังเกตเถอะนอกจากเสียว่าคุณไปฟังช่องไหนก็ไม่รู้แล้วบอกก็ไปทึกทักแล้วก็ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวกับเจ้าของช่องด้วยเจ้าของช่องก็ไม่รับดูดวงทายดวงแล้วคุณก็มา ผิดไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะมาโทษใครจ๊ะ ถูกไหมคะ เอาละนะขายยาพอแล้วนะใครสนใจก็มาดูดวงกับหมอแจนได้นะชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ราคากฎกติกาหมอมีบอกชัดเจนนะคะ ว่าคุณจะเลือกโปรโมชั่นไหนนะจ๊ะ เอาล่ะนะไว้เจอกันใหม่นะคะ ชาวธาตุน้ำคลิปนี้แค่นี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกช่อง พอสมาชิกช่องชมแล้วเดี๋ยวหมอแจนจะเปิดให้ฟังนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมคลิปกันนะคะคอมเมนต์บอกได้พูดคุยได้นะคะ หมอก็อ่านทุกรายละเอียดนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ